ชีวิตล่าสุดสมาร์ทกฤษฎาหมั้นสาวไม่รู้ตัว หากย้อนกลับไปหลังจากมีข่าวว่าสมาร์ทกฤษฎาซุ่มคบนางแบบสาวแอนบุญรักษามาประมาณ 3-4 เดือน แถมล่าสุดฝ่ายหญิงขึ้นสถานะหมั้นกันแล้ว ล่าสุดได้มาเจอพระเอกหนุ่มในกองละครรักปาฏิหาริย์เลยอดถามถึงข่าวร้อนๆไม่ได้ กับข่าวนี้ผมรู้มานานแล้ว ภาพนั้นไม่เรียกว่าภาพที่หลุดออกมา คือวันนั้นผมไปงานแต่งของรุ่นน้อง ซึ่งครั้งนั้นผมเจอกับเขาเป็นครั้งแรก เขาเป็นฝ่ายเพื่อนเจ้าสาว แล้วเขาก็มาขอถ่ายรูป ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว เขาขอถ่ายรูป เราก็ถ่าย และเป็นถ่ายรูปครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าสังเกตที่รูปจะเห็นว่าด้านหลังจะเขียนว่าจอย นั่นคือชื่อภรรยาของรุ่นน้องผม มีข่าวว่าเป็นแฟนกันแล้ว ผมยังงงอยู่เลย ไม่เคยไปไหนด้วยกันเลย มีขึ้น status ว่าหมั้นแล้ว เขาไม่ได้ขึ้นว่าหมั้นกับผม เขาอาจจะหมั้นกับแฟนเขาก็ได้ ซึ่งอาจมีรูปผมในอัลบั้ม คนอาจเข้าใจผิดโยงผมเข้าไป ผมไม่เครียดนะ และขำมาก เพราะก่อนหน้านี้ผมไปต่างจังหวัด พอกลับมาบ้านพ่อกับพี่สาวก็ถามมาว่าผมจะหมั้นแล้วหรอ นี่ขนาดเป็นพี่สาวยังไม่รู้เลย ผมว่าถ้าผมจะหมั้นกับใคร คนต้องรู้หมดแล้ว ได้คุยกับเขาไหม เขามีโทรมาว่ามีข่าวแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไร เอาเป็นว่าไปดูรูปดีกว่า แล้วจะเห็นเป็นรูปโต๊ะจีน แล้วหลังหัวผมเลยจะมีตัวอักษรเขียนว่าจอย ถ้าถามว่าต่อไประวังมากขึ้นไหม ผมว่าเรื่องแบบนี้ต้องทำใจบอกตรงๆ เวลาถ่ายภาพปกติ ผมจะไม่ค่อยเกาะหรือกอดผู้หญิง ยกเว้นคนที่สนิทจริงๆ ถ้าหากมีภาพว่าผมจูงมือใคร หรือพาใครไปกินข้าวกับทางบ้านอันนี้แน่นอน สมาร์ทกล่าวสำหรับปัจจุบันหนุ่มสมาร์ทนั้นอายุ 45 ปีแล้ว แต่ภาพล่าสุดของเขาทำให้หลายคนตกหลุมรักหนุ่มคนนี้อีกครั้ง เพราะแม้จะอายุ 44 ปี สมาร์ทยังหล่อเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ขนาดมีหนวดมีเคราหน้าตายังดูอ่อนเยาว์ กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆ